พักผ่อนมาเป็นเวลาที่ยาวนานเกือบอาทิตย์กว่าทีมงานกะบ่ทันได้ฟื้น หลังจากรอบสุดท้ายไปทำการลำดาบรุนแรงปิดฤดูกาลแบบเจอเริกเจิกที่บ้านโพนทัน แบบหนัก <laughs> ถึงหนักมาก ทีมงานผู้ลงคนจนได้ไปหาทำงานรับจ้างสมปูนมือละสองร้อย <laughs> เอาว่ากันไปเรื่องของบั้งไฟเรื่องของกี่มือขี้เกียจความบ่แน่นอน มือเกียเมียกะหรี่จะไฟใจมันหลายเล่นพ่อคำคำ <laughs> ตัวนี้หันมาสู่โหมดกาบกล้วยบาดนี้ตัวนี้เป็นหางไม้เป็นก้านบักพร้าวที่เหลาไม้ตัวนี้ หางไม้ตากแดดไว้ซุมนี้เป็นหางเก่าเมื่อนี้สิทำการทดสอบลองเบิ่งหลังจากห่างหายไปโดนบางคนว่ามันเศร้าเศร้าเฮ็ดกาบกล้วยแล้วบ่ว่าซั่นอ้าวมื้อนี้ล่ะสิเฮ็ดให้เบิ่งบั้งแรกแหกมันมื้อนี้ล่ะสิเฮ็ดให้เบิ่งบั้งแรกนี่มันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นมันลืมสูตรลืมหยังไปเบิดแล้วบ่บั้งไฟก็ถือว่าสิปิดฤดูกาลนั่นล่ะบั้งไฟทอสองก็ได้จันจ่อมอเข้ามาเหลือเป็นภาคของสนามค่าหางก็แพงแล้วบาดนี่จูดเที่ยหนึงเสียเงินพันพุ่นเด้ <laughs> บ่ได้ไปดอกว่านี่ปิดฤดูกาลแล้ว อืมหันเข้ามาวิจัยเรื่องกาบกล้วยต่อไป ตัวนี้เป็นกาบกล้วยต่อโฆษณาซะก่อนโลละสามร้อยคือเก่าเป็นกาบกล้วยน้อยๆแต่ว่าได้ทำการนำมาต่อโดยใส่กาวลาเทกติดก็ถือว่าใช้ได้นะนี่มาตรฐาน บางเทื่อกาบกล้วยบางเทื่อมันก็หาหายากน้องเบิ่งกาบกล้วยกันบัดกับสูตรขนาดสี่นิ้วกาบกล้วยขนาดสี่นิ้วมันลืมสูตรหมดแล้วบ่จักเอ้ยสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่อืมอืมซุมในหางเก่านี่เอาหางใหม่ลองเบิ่งหางใหม่ๆเรื่องของวิธีการเฮ็ดกะเดิมๆบ่ได้มีขั้นตอนหยังมากมายบ่ได้ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางอืมนี่สิลองใส่ยางสองเส้นเบิ่งบาดนี้นี่ ทดสอบลำตัวบังแหลก หลังจากปิดตำนาน ไปแบบ เก็บคิงพร้อมทีมงาน ว่าสิไปวันที่ยี่สิบสองก็บ่ได้ไปอีกหรอก เนื่องจากว่าสร้างยาเพิ่นบ่ว่าง อ่ะบ่มีบั้งไฟไปนะ เลยสิบ่ได้ว่างก็เลยสิบ่ได้ไปปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้ว ฮะ อุยุอัญะซะก่อนนี่บังแรกแหกมัน ตามสูตรตามสไตล์ แล้วครับปาดหัว เพื่อเพิ่มหัวมีดคือบ่เข้า เพิ่มประสิทธิภาพในการ ตัดยาง ทำให้หัวไฟมันเปิดทำให้มันดีดกาบกล้วยออก โอ้ ยางก็เก่าแต่สมัยปีไก่นี่ อืมตัวนี้เป็นเหล็กขนาด สามมิล นี่เหล็กขนาดสามมิล ลองบริเหตุโดนแท่งกันที่ สี่เส้นลองเบิ่งซะก่อนเหล็กไง อืม เอาเหล็กมันใหญ่มันอาจสิออกหลวมๆเนี่ย นี่ เบิ่งบาดนี่ ขึ้นแล้วบ่ขึ้น ขอบคุณขอบคุณสนวนเขียว สุทธิชัยอุ่นกาลมอีกแล้วครับท่าน นี่เรียบร้อยไปเปิ้งกันมานี่ ฐานเป็นที่เรียบร้อยเออบางแรกแหกมันเปิดฤดูกาลหลังจากอำลาผ้าจากจากไฟทอสอง เสทำการ เอฟซีแฟนพันไร เซียนอามสุ่มไก่สวิตฟาร์มเป็นผู้ทำการ ไป โชคมันมันขึ้นมาบาดนี่ บางแรกเลย
ไปลูกไป
โอ้ นิ่ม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  โอ้ยฝ่าหลัวเหลือเกิน บ่เปิดไปจัก
ขึ้นว่าแบบ
มิดจันร่อน <laughs> โอ้ไปนิ่มๆมือรอดนี่ต้องแท่งสูงขึ้นอีกจักหน่อย เราว่าไปนิ่มๆอ่าเปิดฤดูกาลใหม่บางเรียกแห้งมันราคากันเบบีแน่หน่อยละ <laughs> อ่า
สูงสูงสูงหลายอาจารย์
สูงไหมบ่
สูงหลาย
บางแรกก็ได้ซ้ำนี่ละ บ่ได้เฮ็ดดน ฝีมือยังกา ทางเล็กลึกก็บ่ทันได้ได้อยู่ ฟ้าหลัวมื้อนี้ หลังจากอันนี้แล้วกะฝนก็บ่ตกบ่ลงบาดนี่จักมันเป็นจังได หรือมันสิได้เอาอีกรอบสอง <laughs> ฝนลงไฟนี่หรือจังได แห้งแล้วแถวนี้น้ำมีแต่หญ้าเหี่ยวหมูบาดนี่ โอ้ยจักเฮ็ดจังได มันสิตกหย่อนลงไฟกาบกล้วยก็ไปจักเอาบังแรกแหกมันเอาสำนีซะก่อนครับอ่าติดตามบังสองบาทนี่หลังจากบังแรกไปอ่อนๆเพราะว่ามันกะ เพิ่งจะเฮ็ดเป็นบังแรกบังที่สองนี่ ทำการ หันยางเขาให้ที่เขา เสียบยากแท้ล่ะ อืมหูจูงปูงอยู่ก็ได้ บางนี่ได้พันยางที่เขาอีกจักหน่อย แต่ว่าก็รัดก้นที่ สองรอบเหมือนเดิม ใส่สูตรตัดยาง มันขึ้นอ่อนกะรัด ยางให้รอบที่เขาแต่ว่าคงไว้ที่รัดก้นสองรอบเหมือนเดิม ถ้าเขาไปรัดก้นหลายรอบมันจะทำให้มันดิ้น เพิ่มเป็นการรัดยางลำตัวให้ที่เขา แล้วก็แท่งหูขยับขึ้นอีกนิดนิดนี่ถ้าเล็กไง ใส่เล็กเก่านี่ละ บางก้อนนี่มันได้ใส่ยางสองเส้นจนแล้วนะ ตัวนี้ยางสองเส้นนี่มันสิไปบุมันสิไปบุสุดนี่เห็นนะมันจะได้ซ้ำนี่ จะต้องใส่อีก ต่ออีกนี่คือการเพิ่ม รอบของยางเขามาอีกสินะ หัวมันรัดสองรอบ ปั๊บ สำนี้ รีดนี่คือรีดให้พอสวยงามคันขี้มืออ่อน คันขี้มืออ่อนขี้มือบ่แห้งก็อย่าไปรีด แต่ถ้ารีดแล้วขี้มือมันแห้งสีแหนนเขา แล้วก็ การกินของขี้มือการกินของไฟใหม่ขี้มือก็สิไหม้ซ่าลงมันก็สิทำให้มันอ่อนสินะ รีดพอสวยงามซ้ำนี่ ถ้าขี้มืออ่อนก็ลำตัวมันม่นแล้วก็บ่ต้องไปรีด บางก้อนแท่งซ้ำนี่นี่ มันอ่อน บานี่ขยับแท่งขึ้นมาพี่ พี่ ขยับแท่งขึ้นมาพี่สิเป็นแนวไหนวะนี่ นี่คือเทคนิคในการเฮ็ดของไฟกาบกล้วย ถ้าขี้มืออ่อนต้องแท่งสูง มือแห้งแท่งต่ำมืออ่อนแท่งสูง แท่งก็ต้องให้มันตรงแบบนี้ คอยแท่งไปแล้วก็แนมไปน้ำแงกไปน้ำ นี่ ปึ๊บ นะ เครื่องบังคนได้บัด นี่บังก้อนมันสิแท่งอยู่ซ้ำนี้นี่นี่บังนี่แท่งพี่ เหมือนเดิม ทำให้หัวไฟเปิดง่าย ก็ต้องตัดยางแล้วก็ ยางเขาในร่อง มาก็ล็อกไว้ เอ้ย เสียงก็บ่ค่อยดีเฒ่าแล้ว <laughs> เอาไปเบิ่งกันบาดนี้ นี่แง่เข้าไปจักหน่อยบาด สมัยตะกี้ใส่กระดาษทรายลุงเขียนชนวนเสมือนในท่านสมัยแล้วใส่สนวนเขียวเม็ดละห้าบาทผู้ใดสนใจก็สั่งจากลาซาด้า ไปจวดกันบาดนี่บังที่สอง รัดยางให้ที่เขาแล้วก็แทงหูให้สูงขึ้นแก้อาการอ่อน อ่าเรียบร้อยบังที่สองบาดนี่แก้สุดแก้ทางมันอ่อน ฝ่าตำดำหนาฝ่าหลัว ไป โอ้โห เปิดด้วยสุดๆของการบิน จำฟ้า เคลื่อนตามกลุ่มควันเบาๆโอ้ยสุดๆสุดๆเยี่ยมมากเลย ที่นี่เลย สี่สิบนี่ <laughs> สำบาย <laughs> รุ่นเลขหกสิบฟุตเลย เฮ้ยที่นี่ขึ้นดี ตัวนี้มันจะเป็นมืออ่อนจักหน่อยเสียงมันจะบ่แจดหูแต่ว่าเฮากับปรับสูตรเข้าไปใส่เอา ถือว่าได้อยู่ ขึ้นขึ้นดีขึ้นเนียน ขึ้นเร่งขึ้นสปีดดีกว่าบางแรก วิธีแก้ก็อยู่ประมาณนี้ละ